สวัสดีค่ะ และวันนี้นะคะก็คือ JONGCAMP Special ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะคะ กับพี่ตาสุจิตาเอกมงคลไพศาล อดีตนักกีฬาแบดมินตันทีมชาติไทยนะคะ กับ ยี่สิบ ผู้เข้าร่วมด้วยกันนะคะ กิจกรรมบรรยากาศในวันนี้จะเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ
เอ่อเพิ่งเริ่มตีแบดนะครับนะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี อ่าเชิญเชิญ ขขาแคบหน่อยขาแคบหน่อย อ้าวเก็บมือครับเก็บเก็บไหนถูก ไหน
เทคนิคหรือความรู้อะไรต่างๆก็แล้วแต่ที่วันนี้ตั้งใจมาแล้วอยากได้อะไรก็ถามตาได้เลยนะคะโดยเฉพาะในช่วงบ่ายเราจะมีช่วง สิบ นาทีกับโค้ชที่เราจะได้พูดคุยกัน แต่บางคนบอกอุ้ยทำไมอ่ะมันยากหมุนไม้ไม่ทันเนาะพี่โฟนเนาะอันนี้อาจจะต้องใช้เวลาในการฝึกฝนนิดนึงนั่งอยู่บ้านบางทีดูทีวีอ่ะเราจะเป็นแบบพวกแบดมินตันเข้าเส้นอ่ะเราก็จะนั่งดูทีวีไปด้วยแล้วก็จะจิ๊บจับจิ๊บจับของเราไปอย่างนี้นะคะมีใครเป็นบ้างเป็นเห็นไหมเป็นเรื่องปกติค่ะ ไปเลย
ซึ่ง session แรกในวันนี้นะคะ ช่วงเช้าเนี่ยพี่ตาสุจิตาเอกมงคลไพศาลนะคะ ก็จะเน้นนะคะในเรื่องของทั้งลูกหน้าเน็ตนะคะ ลูกหยอด ลูกงัดนะคะ รวมถึงลูกผลักนะคะ แล้วก็ลูกท้ายคอร์ตเนี่ยก็จะเป็นทั้งลูกตบลูกตัดนะคะ หลายคนที่มีปัญหาเนี่ยก็จะได้ฝึกกันในช่วงเช้านี้นะคะ
ทางได้เร็วพวกครับตีแบบครึ่งวงสั้นๆตีได้เลยกระแทก เข้าไป เข้าไปใต้ลูกสังเกตว่าหน้ามันมันไม่สูงกว่ามือ
และพอมาในช่วงบ่ายนะคะ เป็นช่วงที่หลายคนเนี่ยรอคอยกันมากเลยก็คือในเรื่องของการเปิดเสิร์ฟนะคะ เรื่องลูกเสิร์ฟแล้วก็การวนเกมคู่ทำยังไงนะคะ ที่เวลาเราไปวนคู่กันในสนามเนี่ยจะไม่ทะเลาะกันนะคะ แล้วลูกกลางคอร์ตเนี่ยควรจะเป็นลูกของใครนะคะ
ผมก่อนว่าตีจากตรงนี้แล้วถ้าโดนหยอดเข้าหน้าทันปะคะไม่ทันมันเป็นมุมที่ผู้หญิงเข้าไม่ค่อยทันเพราะฉะนั้นอยู่ข้างหลังอาจจะต้องกัดฟันนิดนึง กัดฟันเลยเนี่ยดูว่าพี่โฟนเป็นเพราะพี่ชายยืนอยู่ตรงนี้แล้วไงพี่โฟนเขาก็ไปตรงนี้ของเขาหน้าที่ของพี่ตาคือ ตรงนี้แล้วก็ขึ้นมันออก
สำหรับกิจกรรม JONGCAMP Special ปี สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีนะคะ นมดีน่าไฮโปรตีน ซึ่งมีทั้งนมถั่วเหลืองแล้วก็นมวัวเลยนะคะ ที่ให้พวกเราได้มาเติมพลังกันทั้งวันเลย รวมไปถึงแมกนีเซียม plus B Complex จากบริษัทอินเตอร์ฟาร์มานะคะ ใครที่เป็นคนที่ชอบออกกำลังกายเป็นตะคริวบ่อยๆ หรือว่านอนหลับยากๆ ตัวนี้ก็สามารถช่วยได้เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าหอมๆนะคะ จากการใช้ปรับผ้านุ่มคอมฟอร์ตที่เข้ามาเป็นสปอนเซอร์ในครั้งนี้ด้วยนะคะ และกิจกรรมจะจัดขึ้นอีกเมื่อไหร่ ที่ไหน ยังไงติดตามกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ให้กับ Jongnow ด้วยนะคะ